จากธรรมจาริกสู่ธรรมทูตและงานฉลอง สองร้อยเจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาไทยและศรีลังกา บรรยากาศการประชุมโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเป็นองค์ประธาน ท่ามกลางพระมหาเถระสายต่างประเทศอีกหลายรูปด้วยว่าพระธรรมทูตไทยในต่างประเทศมีไม่เพียงพอต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติ ทั้งในยุโรป อเมริกา เอเชีย โอเชียเนีย และอีกหลายประเทศ ปัญหาสำคัญคือเรื่องภาษาที่สื่อสารกับประเทศนั้นๆ ดังนั้นจึงจัดให้มีการฝึกอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ โดยวิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อไปเรียนรู้และเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างขวางออกไปโดยในปีนี้มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ รูปทั่วประเทศ ใช้ระยะเวลาในการอบรมนาน สามถึงสี่ เดือน ก่อนส่งไปประจำณประเทศนั้นๆในโอกาสต่อไป และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สถานทูตศรีลังกาประจำประเทศไทย มีหนังสืออาราธนาคณะสงฆ์ไทยและศรีลังกา จัดงานฉลอง สองร้อยเจ็ดสิบ ปีสยามวงศ์ที่ประเทศไทยและศรีลังกาโดยจะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากศรีลังกา มาประดิษฐานณพุทธมณฑลในวาระสำคัญนี้ด้วย